ครับในวาระ ซึ่งเป็นวันสถาปนา หนังสือพิมพ์ธุรกิจชั้นหนึ่งของประเทศไทย ประชาชาติธุรกิจ ผมขออวยพรให้หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ แนวหน้าฉบับแรกๆ ที่ เน้นในเรื่องการเสนอข่าวทาง เศรษฐกิจและธุรกิจ จงประสบความรุ่งเรืองเจริญเติบโต รับใช้ประชาชนทุกชนชั้นตลอดไปครับ
ในวาระที่ประชาชาติธุรกิจนะครับครบรอบ สี่สิบสี่ ปี ผมในฐานะของผู้บริหารและตัวแทนพนักงานของ เอ เอส ทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมในสื่อที่มีคุณภาพที่รักษาความมั่นคงความเที่ยงตรงของข่าวสารได้ตลอดเวลา และอยากให้ประชาชาติธุรกิจนะครับ ยังเป็นสื่อหลักในสังคมไทยที่จะนำเสนอข่าวสารทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองดีๆให้กับประชาชนคนไทยตลอดต่อไปครับ
เนื่องในโอกาสนะครับที่หนังสือพิมพ์ประชาชาติครบรอบ สี่สิบสาม ปีและก้าวขึ้นสู่ปีที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ขออวยพรให้หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ ต้องถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีสาระที่เป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญ แล้วก็ชี้นำเศรษฐกิจของประเทศได้นะครับ ก็ขอให้ มีจุดยืนในการทำงานลักษณะนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
สี่สิบสี่ ปีของประชาชาติธุรกิจนะครับ พวกเราติดตามมาอ่านมาตลอด ในนามของบริษัทไปรษณีย์ไทยขอให้ทางประชาชาติธุรกิจเป็น หนังสือพิมพ์หลักของงานเศรษฐกิจนะครับ ที่จะเป็น กระจกสะท้อนการร่วมกำหนดทิศทางทางด้านเศรษฐกิจการค้าของประเทศไทยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ก็ในเนื่องในโอกาสประชาชาติธุรกิจครบรอบ สี่สิบสี่ ปีนะครับ ผมก็ ขออนุญาตแสดงความชื่นชมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้ประชาชาติอยู่กับพวกเราไปนานๆ เพราะตอนนี้เราต้องการสื่อที่ สามารถพิสูจน์ความจริงได้ สื่อที่กล้านำเสนอ เรื่องต่างๆในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีสื่อเช่นนี้น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ประชาชาติอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีก สี่สิบสี่ ปี แล้วผมหวังว่าอีก สี่สิบ ปี ปีข้างหน้าผมก็จะได้มาอวยพรแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในนามของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับขอร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของประชาชาติธุรกิจ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิตบุคลากรชั้นนำของประเทศนะครับ แล้วก็เป็น สื่อมวลชนที่ได้ชี้นำทิศทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศชาติมาอย่างยาวนานนะครับและหวังว่าการดำเนินงานกิจการต่างๆของทางประชาชาติธุรกิจนี้จะคงอยู่ไปอย่างยาวนานนะครับแล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปผมขออนุญาตสวัสดีแล้วก็ขออนุญาตร่วมยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีในโอกาสที่ประชาชาติครบรอบ สี่สิบสี่ ปีนะคะ ประชาชาติได้อยู่เคียงคู่กับสังคมไทยมานาน ก็ได้รายงานข่าวด้วยความซื่อสัตย์เที่ยงตรง ก็ขอให้อยู่คู่กันไปนานๆค่ะ
ก็ในโอกาสครบรอบของสำนักพิมพ์ Prachachat นะครับ ซึ่งก็เป็นสำนักข่าวที่อยู่คู่กับเมืองไทยมานาน แล้วก็ได้ให้ข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์กับประชาชนมาตลอดต่อเนื่อง ก็ขอให้ได้ดำรงต่อไปนะครับ แล้วก็ได้ให้ข้อมูลข่าวสารที่ทำให้ประชาชนนะครับ แล้วก็ได้ได้เห็นข้อมูลที่ดี ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศชาติเราได้รับรู้นะครับ ได้เดินหน้าด้วยไปอย่างเข้มแข็งต่อไปด้วยกันครับ ขอบพระคุณครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับในโอกาสครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของ หนังสือพิมพ์ ประชาชาติธุรกิจนะฮะในกลุ่มเครือของมติชนนะครับก็ขอให้เป็นสื่อที่สร้างสรรค์ช่วยสนับสนุนให้คนไทยได้อ่านหนังสือพิมพ์และข้อมูลดีๆกับคนไทยอยู่ไปอีกยาวนานนะครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้มาเนื่องในวันที่ประชาชาติธุรกิจครบรอบ สี่สิบสี่ ปีนะครับ ก็ยินดีกับความสำเร็จของประชาชาติให้ที่ยืนยงคู่กับข่าว ไม่ว่าจะเป็นการเมืองกับเศรษฐกิจจนถึงวันนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ประชาชาติธุรกิจอยู่คู่กับ สื่อของประเทศไทย และก็เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนในด้านของการเมืองและเศรษฐกิจตลอดไป ขอบคุณครับ
ในนามสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ ซึ่งยืนหยัดอยู่คู่นะครับ มาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนนะฮะ สี่สิบสี่ ปีนี่ดูแล้วก็เป็นหนุ่มฉกรรจ์มีความแข็งแรงเข้มแข็ง ขอให้ ต่อสู้ต่อไปเพื่อ พวกเรานะฮะ แล้วก็เป็นกำลังผมทางสภาอุตสาหกรรมเป็นกำลังใจให้ ทางด้านประชาชาติธุรกิจขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ในนามสภาอุตสาหกรรมนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางประชาชาติธุรกิจนะครับที่มีอายุครบ สี่สิบสี่ ปีนะครับซึ่งเป็นเลขสวยด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับที่ทำให้ พวกเรานะครับแล้วก็สังคมดีขึ้นนะครับในนาม สภาอุตสาหกรรมนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ก็เนื่องในโอกาสนะครับครบรอบ สี่สิบสี่ ปีนะครับของหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับผมในนามของบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ทีมงานประชาชาติทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้หนังสือพิมพ์ประชาชาตินะครับเอ่อเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับมติชนประชาชาติธุรกิจ แล้วก็บริษัทในเครือนะครับ ครบรอบ สี่สิบสี่ ปี ก็แสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จและเป็นเสาหลักในการนำเสนอข่าวสารที่ตรงไปตรงมาให้กับประชาชนในประเทศไทยต่อไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ